คุณผู้ชมครับนี่ก็อีกเคสหนึ่งนะครับที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาฟังการแชร์ประสบการณ์ของเธอนะครับเล่าให้ฟังที่หนึ่งนะครับเธอก็มีหลานสาวเล็กๆอยู่คนหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับที่สัตท์ทางแพทย์เขาเรียกว่าเป็นโรคเกี่ยวกับ C ีพีหรืซีพีผมเองก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับเดี๋ยวมาทําความรู้จักกับเธอเลยดีกว่านะครับเธอจะได้เล่าให้ฟังว่าอาการของหลานของเธอเนี่ยที่หลานช่วพูดเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวรู้จักกันเลยนะครับสวัสดีครับคุณกบครับสวัสดีค่ะ คคุณกบครับช่วยเล่าอาการของหลานชมพู่<ก>นะครับก็คือตั้งแต่เกิดเลยค่ะเขาไม่คว่ำไม่นั่งไม่อะไรจนถึงประมาณหนึ่งปีครึ่งเขาถึงจะลุกขึ้นมานั่งอะค่ะคือจะนอนอย่างเดียวค่ะแข้งขาก็รีบลงค่ะแล้วพอพอนั่งได้ปุ๊บก็เริ่มแบบถึงเวลาจะเดินเนีะฮะไม่เดินใช่ไหมคะจะใช้แบบก้นทัดไปอะค่ะใช้คานแบบว่ามือไปอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วแบบพาไปหาหมอแต่รักษาตั้งแต่เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนจนสี่ปีคุณหมอก็บอกว่าเป็นโรคซีพีแต่ว่าก็คือไม่ผิดปกติค่ะแล้วก็น้องเขาเอ่อช่วงตั้งแต่แรกเกิดนะคะเขาเวลาเอื้ออื้อเองไม่ได้จะต้องใช้ลูกสวนตลอดหากจะต้องแบบดูท้องเขาว่าถ้าท้องเขาแข็งปุ๊กก็จะใช้ลูกสวนสวนออกมาค่ะ พอดีจนว่าได้มปเจอไอ้นี่ค่ะยานรรมสุนภัยหัวลักเซียมค่ะก็เลยลองเอาไปให้หลานทานดูค่ะคือรักษามาเยอะแล้วพาไปนวดพาไปกระเข้ากระจมต่างจังหวัดไปอยู่เพชรบูรณ์ไปแตกน้าค้างทําทุกอย่างก็เดินไม่ได้เพราะว่าออแข้งขาเขาไม่มีแรงเดี๋ยวถามย้อนนิดน,นึงหลานชมพู่ ตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะสี่ปีกว่าแล้วคสี่ปีกว่าแล้วก็คืออาการตั้งแต่เกิดเลยใช่ค่ะก็รักษามาตลอดใช่ค่ะแล้วช่วงที่ดื่มขัวลักเซียมเนี่ยยาน้าสมุนไพรขัวลักเซียมของเราเนี่ยใช้ใช้ระยะเวลาเวลาในการดื่มเนี่ยประมาณกี่สัปดาห์หนึ่งขวดค่ะหนึ่งขวดค่ะหนึ่งขวดก็ประมาณเอสามเดือนเพราะว่าให้กินแค่สิบซีซีใช่ใช่ค่ะแล้ว แต่ระหว่างที่ดื่มเนี่ยก็ยังไปรักษาหมอเหมือนเดิมคือหมอนัน<ค> em, ก็จะไปค, <em. S 1> ครั้งสุดท้ายที่ไปเนี่ยน้องก็ดื่มสมุนไพรก็ก็ประมาณสักประมาณสักเดือนกว่าครับพอไปคุณหมอเ,เ็เริ่มเห็นการผิดปกติของน้องว่า <ค em. S 1> <ะ>เออทําไมน้องเริเ่มเริ่มแบบเหมือนพัฒนาการขึ้นนะ,ะคะ <em. S 2> แล้วคุณหมอว่าเออน้องเริ่มมีพัฒนาการขึ้นดีแล้วนะแต่แต่เราไม่ได้เล่าคุณหมอฟปงว,ว่าน้องดื่มสมุนไพรตัวนี้อยู่คร <em. S 1> ับ พอให้หลังกลับมาก็คือน้องเขาก็เดินได้แบบปกติแล้วก็จักที่ว่าถ่ายไม่ได้ค่ะเขาก็เริ่มถ่ายเองเป็นปกติจนทุกวันนี้คือไม่ต้องสวนค่ะเขาก็จะถ่ายเองแล้วก็จัดที่พูดไม่ได้คือพูดแบบก็ไม่ชัดกอไก่ออกอย่างเดียวอะไรเงี้ยอ้อออย่างเงี้ยค่ะเขาเริ่มพูดเริ่มพัฒนาการเริ่มพูดเริ่มแบบว่าเดินได้ปกติเริ่มแบบหาทานได้แล้วก็อื้อเองได้ค่ะปกติค่ะก็ ตอนนี้หลานก็คือว่าเหมือนกับเด็กผู้หญิงปกติทั่วไปนะครับค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคนแถวบ้านนะคะเขาเห็นเด็กคนนี้เขาบอกว่าเขาการันตีว่าเด็กคนนี้เดินไม่ได้ค่ะชาวบ้านพูดเลยว่าน่าจะเดินไม่ได้ก็คงจะเป็นเด็กจะต้องดูแลไปตลอดชีวิตคใช่ตอนนี้ก็คือว่าตาลปัดแล้วใช่ค่ะชาวบ้านพากันงงมากเลยค่ะแล้วประมาณตอนนี้ก็คือดื่มต่อเนื่องดื่มต่อเนื่องค่ะตอนนี้ให้ดื่มต่อเนื่องระยะเวลาตั้งแต่วันนั้นจนถึง สามเดือนกว่าแล้วค่ะจะได้สี่เดือนแล้วพระน้องเขาพอพอนั่นปุ๊บน้องเขาไปโรงเรียนได้โรงให้ไปโรงเรียนให้ไปอยู่แบบว่าเอ่อไปเริ่มฝึกเริ่มแบบคะวันนี้ก็พูดเสียงดังฟังชัดเดินได้คล่องค่ะก็เป็นอะไรที่ แล้วคุณยายได้ดื่มด้วยหมครับคะดื่มค่ะคุณยายก็ดื่มด้วยดื่มทั้งบ้านนี่นี่คุณยายอะไรใช่ไหมครับเนี่ยคุณยายค่ะคุณยายคุณตาดื่มกันทั้งบ้านดื่มค่ะดื่มถ้าใหญ่ชวดก็ดื่มงเราไม่เป็นโรคอะไรใช่ค่ะแต่ดื่มเพื่อสุขภาพด้านใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่ผมเองก็เพิ่งจะได้สัมผัสนะครับว่าโรคซีพีเนี่ยเป็นอย่างนี้นี่เองเพราะว่าผมเองก็พอที่จะผ่านมาบ้างนะครับกับเด็กทีี่อาจจะม เรียกว่าสมัยก่อนโปลิโอหรือเปล่าะอะไรประมาณนี้นะครับ<ะ>แต่อันนี้เป็นโรคซีพีนะครับก็คุณกบนะครับชื่อเล่นถึงคุณกบชื่อจร<ะ>ิงชื่อื่อสาวณนีค่ะคุณสาวณนีนะครับ<ะ>ก็มาเล่าให้ใหพวดเราได้ฟังกันว่าหลานของเธอเนี่ยเป็นโรคซีพีตั้งแต่เกิดนะครับแล้วก็เด๋ยนนี้ก็ได้ทานพวกลักเสียงแล้วก็เดินได้พูดได้แล้วก็เข้าโรงเรียนได้แล้วก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะมี หลายๆท่านนะครับคงจะไม่แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการดื่มยา้ำใส้ไพรหัวรักเสียมนะครับจะเป็นใครบ้างนะครับติดตามต่อไปช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกบมากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ขอบคุณมากครับแล้วก็คงจะลาคุณผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับสําหรับโอกาสหน้าจะเป็นท่านใดนะครับติดตามต่อไปแล้วกันครับสวัสดีครับ